สวัสดีครับผม อยู่กับผมจอพาดูนะครับผม ที่หายนานนะฮะ หายไปนานมากเลย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับผม วันนี้ก็เลยจะลองไปถ่ายวิดีโอเล่นๆ กันนะครับผม รอบนี้ขอกินบ้างนะฮะ ตามมาท่านผู้ชม จะกินอะไรไม่รู้นะ เราจะกินอะไร ตอนนี้ผมยังไม่บอกท่านผู้ชมนะฮะ นี่ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกำลังจะหาแตงป่านะฮะท่านผู้ชมครับ แตงป่านะฮะ ขึ้นมาดิ โอ้โห ได้มาแล้วลูกหนึ่ง สองลูก สาม เก็บเยอะๆ เลยท่านผู้ชม นี่ ท่านผู้ชมน่าจะไม่เคยได้เห็นนะฮะ ลูกอันนี้ครับ อร่อยมากๆ ครับผม โอ้ย ลูกนี้สุกแล้วฮะ อื้อหือ อร่อยมากๆ เนาะ ขอเศษไม้ก่อน เดี๋ยวจะเคลียร์ ลูกที่มันสุกแล้วนะท่านผู้ชมครับ มันจะหล่นอยู่ในนี้นะฮะ ก็เลยต้องเคลียร์นะฮะ ไหนเมื่อกี้ หายไปละ มันเยอะมากท่านผู้ชม จะเก็บเฉพาะลูกที่สุกแล้วเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้ผมได้ นี่ท่านผู้ชม นี่ครับผม ท่านผู้ชมเคยเห็นไหม มันมีหนามด้วยนะฮะ นี่ครับผม มาดูฝั่งนี้ท่านผู้ชม มาดูฝั่งนี้ครับผม โอ้ ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะฮะ มา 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 มาเลย ตามมา ของแซ่บๆ ครับผมท่านผู้ชม ถ้าแบบลูกไหนที่ไม่สุกนะครับ มันจะออกรสเปรี้ยวๆ นะฮะ อันนี้คือแตงป่านะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เก็บไว้ตรงนี้ก่อน ขึ้นเลย โอ้โห เยอะมากเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เอา เอา นี่ โอ้ นี่ท่านผู้ชม ลูกนี้มันสุกแล้วนะฮะ นี่ครับผม เห็นไหม เดี๋ยวลอง ลอง ลอง รสชาติมันเหมือนสตรอเบอรี่นะฮะท่านผู้ชม จะหวานๆ แล้วก็เปรี้ยวๆ นิดนึงครับ แต่ลูกที่ไม่สุกนี่มันจะออกเปรี้ยวๆ เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ มันมีเยอะท่านผู้ชม มันมีเยอะครับผม แต่ว่าผมเก็บไม่ถึงนะฮะ มันอยู่นู่นนะฮะ ก็เลยเก็บไว้ เก็บเท่าที่เรากินไหวนะฮะ เพราะว่ามันเปรี้ยว โอเค เราเก็บแค่นี้กันก่อนนะฮะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเรามาเก็บกันใหม่ นี่ นี่ครับผม เยอะมาก นี่ โอ้โห โอเคท่านผู้ชม ต่อไป เราไปกินกัน ไป โอ้โห มาท่านผู้ชม มากินกัน น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม อื้อหือ อร่อยจังเลยอ่ะ ลูกนี้มันสุกแล้วนะท่านผู้ชม มันจะนุ่มมาก ลูกไหนที่สุกแล้วมันจะนุ่ม เนี่ยท่านผู้ชม มันมีขนด้วยฮะ มันมีหนามนะฮะ แต่กินได้ ลูกนี้เปรี้ยวมากเลย ลูกนี้เปรี้ยวมากเลย ว้า ติดคอ ทำไมมันเปรี้ยวจังอะ ถ้ามันเปรี้ยวอย่างเนี้ย แสดงว่ามันยังไม่สุกนะฮะ มันสุกยังไม่เต็มที่ครับผม อร่อยมากๆ ขอบอกได้ว่าอร่อยมากๆ ครับผม โอเค มันเปรี้ยวมาก ขอชิ้นสุดท้ายแล้วกันครับผม เดี๋ยวไปอันนี้ก็ให้คนที่ยังไม่ได้กินนะฮะ เหลือไว้ให้คนถ่ายนะ นี่ ชิ้นสุดท้ายครับผม ขออีกลูกหนึ่ง โอเค ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ โอเค ท่านผู้ชม ก็เหมือนกับว่าท่านผู้ชมไม่เคยเห็นแน่นอนครับผม ลูกอันนี้ครับ แตงป่านะฮะท่านผู้ชมครับ มันมีหนามด้วยครับ เนี่ยแหลมๆ แต่ว่ามันอ่อนๆ นุ่มๆ นะครับผม โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องจอพาดูด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม วันนี้ขอสั้นๆ แล้วกันนะครับผม เพราะว่าที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานๆ นะฮะ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆ ก็คือช่วงนี้นี่ไม่ว่างครับผม คือว่าไปทำงานในไร่หมุนเวียนนะฮะ โอเค ท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่บอกนั่นแหละครับผม โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ